สวัสดีครับ ช่างวัดครับจากร้านแม็กการ์เด้นนะฮะวันนี้จะพามาแต่งหล่อซิตี้กันหน่อยครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ZX นะครับ อันนี้จะเป็นแม็กเก่าแกนะครับ แกว่าใส่มาสักพักก็เปลี่ยนสไตล์นะครับ ขอสว่างสว่าง จัดไปฮะขาวๆกันเลยฮะ
Wow.
แล้วก็เก็บสนิมตามดุมล้อให้เสร็จนะครับ ตัวนี้นะฮะขัดพ่นสีกันสนิมให้นะครับ สีดำนะฮะเรียบๆนะครับ ตัว hub link ก็ใส่ให้เสร็จสรรพนะครับ ลูกค้าบอกว่าขอเจาะฝาครอบ Brembo ด้วยนะฮะจัดไปครับแถมอย่างเดียวฮะช่วงนี้นะฮะ หล่อๆกันเลยฮะ ตัดกันดีนะครับ รถฝาครอบ Brembo นะฮะ แหมสุดยอดไปเลยฮะ นี่มาดูรูปทรงตอนลงกันฮะ ฟ้าบ โอ้โห ของมันเข้ากันจริงๆฮะ รถสีนี้ฮะ อันนี้เราก็ทำการวัดปอนด์นะครับช่างบาสก็ทำการวัดไปนะครับ โอ้แดดแรงมากครับวันนี้เปรี้ยงเลย นี่ฮะ ยิ่งเจอแดดนี่ยิ่งสว่างนะฮะ หลังจากนี้ก็ ดูแลกันไปนะครับ แม็กขาวนะครับ ดูแลเป็นพิเศษกันด้วยนะครับ ลูกค้า <laughs> แหมเข้าเลยฮะ ยังรอ แหมลูกค้ามาแล้วครับ เดินยิ้มเล็กยิ้มใหญ่มาเลยฮะ โอ้โห ผ่านเลยครับช่าง
Yes!
โดนใจ